นี่นะครับทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวนิพนธ์อยู่ที่งานนิทรรศการ สวนดอกไม้ สวนหลวงรเก้านะ เดี๋ยวบ่าวนิพนธ์จะพาไปชมบรรยากาศโซนอาหารนะครับพอเดินเข้ามาข้างในก็จะมีเป็น โซนศูนย์อาหารซุ้มอาหารนะครับผม เดี๋ยวบ่าวนิพนธ์เดี๋ยวบ่าวนิพนธ์จะพาไปชม บรรยากาศกันนะตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมาเดินแล้วนะครับผม หลังจากที่ แดดร่มลมตกนะครับ แดดเริ่มตกดินนี่ มีขนมนะครับเป็นขนมตาลนะครับเนี่ย ขนมตาลของหวานนะครับ มันเชื่อม สาเกเชื่อม น้ำตาล อ๋อนี่เฉาก๊วย เฉาก๊วยน้ำลำไย โอ้คนก็ เยอะอยู่นะครับนี่น้ำลำไยสดนะครับ อ๋ออันนี้เป็นกะละแม เดี๋ยวกะละแมชิมก่อน ครับผม ชิมก่อนค่อยซื้อก็ได้ ร้านค้าก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับทุกคน ก็งานก็จะมีเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมจนถึงวันที่ สิบธันวาคมเลยนะครับผมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะปีนี้ ไม่แน่ใจว่าจะมี จุด พลุหรือเปล่านะปกติจะมีจุดพลุทุกปีนะ แต่ปีนี้ไม่รู้ว่าจะมี การจุดหรือเปล่าเพราะว่า ต้อง อะไรล่ะต้องงดนะครับ โอ้นี่ไงขนมไอ้นี่ไง ขนมลา ร้านนี้ขนมลานะเนี่ย ขนมลาปักใต้นครศรีนะครับ ทำใหม่ๆเนี่ย ป้าทำให้ดูหนะครับ ขนมลา เสียดายนะปีนี้ไม่มีจุดพลุ
ถุงละสี่สิบบาทสามห่อร้อยค่ะรวมได้ค่ะนี้ขนมลาจ้า ลากรอบลานิ่มลูกไว้ดูก่อนได้เลยนะคะสามห่อร้อยค่ะ
นี่งาน ก็มีมีของกินทุกอย่างนะครับผม อ๋อ มีของกินอร่อยอร่อย อันนี้เป็นของหวาน นะครับ ของหวานของหวาน เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ขนุนเม็ดฝอยทอง หม้อข้าวหม้อแกงหรือเปล่า โอ้ร้านนี้อะไรเนี่ยอะโวคาโดปั่นอ๋อคนเยอะมากดู โทษครับ อันนี้ก็เป็น ร้านน้ำยำใหญ่นะครับ ไปต่อ ไก่ เป็นไฟรายนะครับ คนก็จะเยอะนิดหนึ่งนะครับ ทอดมัน นะครับ ก็จะเป็นลูกชิ้นท็อปปิ้งไส้กรอกนะครับ แล้วฮอทดอกนะเนี่ยฮอทดอกทอดนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นโกโก้ชาเย็นชาไทยนะครับ โอเลี้ยงนะครับโซนนี้นะครับ ไป โอ้วันนี้ก็ถือว่า คนเยอะอยู่นะครับ วันหยุดนะวันนี้คนก็จะเยอะๆนิดนึงนะครับ ก็มาเที่ยวงานกันได้นะครับผมงานก็จะมีจนถึงวันที่ สิบนะครับ วันที่สิบนะครับ มา ไปโซนนี้ก่อน อันนี้เป็น ยำยำแหนมไส้กรอกส้มตำนะครับ ยำปูปลาร้านี่มีครบเซต อันนี้เป็นหมูทอดไก่ทอดนะครับ พิซซ่า นี่นี่นี่ ของแพง ไข่หมึก ทอดนะครับเนาะพอน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ โทษครับ
ชาเย็นชาเขียว
สาหร่าย สาหร่ายทอดโอ้ซอยนี้คนเยอะ อ๋อ ร้านนี้เป็นเนื้อ ทอด อันนี้เป็นไก่ทอดนะครับ ไก่ทอดไก่ทอด ก๋วยเตี๋ยวก็มีดิ ก๋วยเตี๋ยว น้ำพริก โซนนี้ อันนี้เป็น บะหมี่เป็ดนะครับ โอ้ หอยนางรม หอยนางรมสดๆตัวใหญ่ๆเลยนะเนี่ย ตัวใหญ่ๆสดๆใกล้จะหมดแล้ว อืม โอ้ร้านนี้ น้ำลายแตกเลยมาร้านนี้ผลไม้ ผลไม้ดอง อือหือ เขียวทอด มีมี นี่อะไรขนมจีน โซนนี้ โอ้โซนโซนของกินก็จะมีอยู่ประมาณ อ่าหนึ่งจุดสองจุดสามจุดอยู่ฝั่งโน้นตัวนี้เป็นจุดที่สองนะครับผม อันนี้อยู่จุดข้างในสุดอันนี้ก็จะเป็นต่อมาก็จะเป็นร้าน ไก่ย่าง แล้วก็ไก่ทอดนะครับไก่ทอดหาดใหญ่ นะครับ นี่ ของกินเด็ก ขนมเมี่ยงวะ ขนมเบื้อง หรือข้าวราดแกงก็มีนะเนี่ย โอ้นี่ไงนี่ไง ส้มตำไก่ย่างเขาสวนกวาง ไก่ย่างเขาสวนกวาง ต้นตำรับ อืม คนก็จะเยอะนิดนึงนะ เพราะว่าต้องรอไก่ อ่า อันนี้เป็นร้านน้ำปั่นน้ำผลไม้ อ๋ออ๋อข้างในก็จะมีโซนให้นั่งรับประทานด้วยนะครับเนี่ย โอ้ ต้องขออภัยนะ นี่ไงร้านนี้ไง คนอย่างเยอะเลยเนี่ย กุ้งเผา กล่องละ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อืม กล่องละสองร้อยห้าสิบบาทแล้วก็กล่องละสามร้อยนะครับก็จะมีสองขนาด ตัวใหญ่ๆนะครับ นี่เดี๋ยวบ่าวนิพนธ์จะพาไปเดินไปอีกโซนหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็น อ่าโซน เขาเรียกว่าอะไรนะโซนข้างในนะครับ อ๋อโซนนี้ก็จะเป็นแบบส่วนมากก็จะเป็นของ ของกินแล้วก็ของใช้ด้วยนะโซนเนี้ย นี่อันนี้ก็เป็นน้ำผลไม้นะครับ น้ำผลไม้อันนี้ขนมปัง นะครับ เออโซนนี้ก็จะ คนไม่ค่อย มาเดินถึงเท่าไหร่นะส่วนมากจะเป็นโซนนู้นโซนนู้นจะเป็นของกินเยอะโซนนี้มันมีเอ่อ พวก ไอ้ร้านเสื้อผ้าขายด้วยนะครับ อันนี้เป็น ข้าวเม่าข้าวเม่าตำสดอ๋อตำแบบนี้เลย เฮ้ย อืมชิมฟรีด้วย ชิมก่อนได้ ตำสดๆก็จะมีใบเตยแล้วก็ อ่า เรียกว่าอะไรนะข้าวเหนียวดำ สองไส้ อ๋ออันนี้เป็น ไอ้ กระเทียมดอง ขิงดอง มีข้าวเหนียวขายด้วย ข้าวเหนียวดำ นะครับ เอาไปโซนนี้ อุ้ยโซนนี้โซนอันตรายเนี่ย <laughs> จอบ นี่นี่นี่ใครที่ เกษตรปลูกต้นไม้ มี มีด นี่ไง โอ้ปอกทุเรียน
เรียกมาเนี่ยนะวันนั้นยังงงเขาแบบนี้แหละไปไปไปไม่รู้ทำไม
ไหน
ทีหลังไม่ยุ่งแล้ว ทำเองดีกว่า พอบอกให้ห่อทีละอย่างมันก็กลับขัดใจเรา วางไว้เลยวางไว้เลย ห่อทีละอย่างแล้วเขียนไม่งงอ่ะ
<laughs>
ถ้าอย่างนี้มันงงคนแก่อะ
อืม มี มี อืม อ๋อโซนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าด้วยแต่ว่าคนก็เลย ไม่ค่อยมาเดินเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากโซนนู้นของกินเยอะนะครับ อืม อืม มะนาว น้ำผึ้งผสมมะนาว ของกินเยอะนะครับ โซนนี้เป็นโซนด้านในโซนที่สองนะครับ ตีใหญ่ทอด ทอดมันปลากาย ครับ นี่นะครับทุกคนก็ มาเที่ยวงานกันได้นะผมงานจะมีจนถึงวันที่ สิบนะครับ วันที่สิบ ธันวาคมนะครับผมสองห้า หกแปดนะครับผม ก็แวะมาเที่ยวงานกันได้นะครับคลิปนี้บ่าวนิพนธ์ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม